ก็ในคลิปนี้จะมาสอนไอตัวปุ่มเล่นปุ่มหยุดเนาะของตัว Movie Clip นี่แหละ ที่เป็นตัวอย่างที่เปิดเคยเปิดให้ดูก็ประมาณนี้เนาะเราทำมาก็จะเป็นการกดเล่นกด stop ตัว Movie Clip ของเราเห็นไหมก็จะสามารถเล่นหยุดได้ก็จะสอนทั้งการใส่โค้ดแล้วก็ทำปุ่มเนาะก็อย่างแรกเลยก็นำทำไฟล์ให้เสร็จก่อนที่เป็นหน้าที่มีปุ่ม ปุ่มสองอย่างก็เตรียมถึงต้องเตรียมไว้ก็ประมาณนี้เนาะก็ทำตัว movie clip ที่มันขยับอะให้เสร็จสิ้นก่อนเนี่ยมันก็จะขยับไปขยับมาอย่างนี้ที่เราทำ movie clip แล้วก็ปุ่มเตรียมไว้ให้พร้อมเนาะปุ่มเตรียมไว้ให้พร้อม เป็นปุ่ม stop และปุ่ม play เนาะก็ทำแยกกันไว้ก่อน เราจะใช้คำสั่งที่ว่าทำให้อีกปุ่มหนึ่งหายไปเวลากดขึ้นมาประมาณนั้น ก็เดี๋ยวดูว่าจะใส่โค้ดยังไงไม่ยากแค่เป็นโค้ดที่เราใช้กันอยู่แล้วนั่นแหละ ก็มาปรับแต่งให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นหรือปรับแต่งไปในทางอื่นแหละ ก็อย่างแรกเลยพอเราเข้ามาในหน้านี้ตัว Movie Clip มันจะเล่นไปเล่นไปเรื่อยๆ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะใช้ตัวปุ่มหยุดนี่แหละ หยุด Movie Clip ก่อน คือปุ่มที่จะขึ้นมาก็จะเป็นปุ่มหยุดอย่างเดียวนี่เวลาเปิดขึ้นมาจะเป็นปุ่มหยุดอย่างเดียว หรือเราจะให้มันเข้ามาแล้วเล่นอย่างเดียวก็นี้ก็แล้วแต่เราเนาะก็เอาเป็นปุ่มผมทำปุ่มหยุดกันเนาะก็มาที่ code snippet เลย เดี๋ยวจะสอนใส่โค้ดเนาะก็พอที่ code snippet แล้วก็จะมาที่ event handle แล้วก็ mouse click event ตรงนี้เลย เราเลือกปุ่ม แล้วก็กด mouse click event เลย ก็จะได้โค้ดออกมาเหมือนเดิมเลย จริงๆโค้ดตัวนี้มันก็เป็นโค้ดที่เหมือนกับโค้ดเปลี่ยนหน้าเลยนะ ถ้าเราดูดีๆไอ้ตรงข้างบนอาจารย์จะไม่ใช้นะ ก็จะลบทิ้งไปมันเยอะไปเดี๋ยวตาลายตาจริงมันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะ ที่อาจารย์บอกก็ ตัวสีเทาเนี่ยมันจะมันจะเป็นแค่คำอธิบาย ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วย อืม อ่ะ ก็ตัวโค้ดจริงๆงั้นคือจะเป็นตรงนี้ สีดำอย่างนี้แล้วก็ตรงตรงนี้ที่เป็นโค้ด ก็เดี๋ยวมาดูตัวโค้ดเนี่ย มันจะเป็นโค้ดที่เป็นปุ่มเมาส์คลิกนี่แหละ เพื่อเล่นฟังก์ชันมา ฟังก์ชันตรงนี้มันยังไม่ได้ใส่อะไรเนาะเดี๋ยวเราจะใส่อีเวนต์เข้าไป ถ้าเราสังเกตเห็นว่าเดี๋ยวจะให้ดูตัวตัวเมาส์คลิปคลิปเปลี่ยนหน้าเนี่ย timeline navigation เดี๋ยวดูโค้ดตัวเปลี่ยนหน้าเนาะอันนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำตามนะ เดี๋ยวจะงง อ่ะจะเห็นตัวโค้ดตรงนี้มันจะคล้ายกันมาก มันจะคล้ายกันมากเลย ก็คือปุ่มนี้เห็นไหม แต่ว่าอันที่เป็นโค้ดเปลี่ยนหน้ามันก็คือจะเป็นเนี่ย go to scene สาม เห็นไหมมันจะเปลี่ยนเป็น scene สาม แต่เราจะไม่ไม่ใช้ให้มันเป็นฟังก์ชันนี้ เราจะใช้เป็นฟังก์ชันอื่น ก็เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเริ่มใหม่ ก็อย่างแรกเลยเรามากดที่ปุ่มนี้ก่อน แล้วก็ใช้ mouse click event เนี่ยแหละ มันจะเป็นตรงนี้ออกมา อ่า แล้วก็เราจะมาดูตรงนี้ตัว stop ใน action เนี่ยมันจะมีคำว่า stop movie clip เราจะให้ตัว movie clip ตัวเนี้ยเนี่ยที่เราสร้างเสร็จเนี่ยมันหยุดเราก็ดับเบิลคลิกที่ stop a movie clip มันก็จะได้เป็นเล็กๆขึ้นอย่างนี้ขึ้นมา เป็นโค้ดของ stop movie clip มันจะมีแค่นี้เองเนี่ย stop movie clip เราจะ copy stop movie clip เนี่ยไปแทรกอยู่ในตัวโค้ดของปุ่มเนาะ มันจะเป็นโค้ดย่อยข้างในนี้ แล้วกดวางลงไปเลย อ่ะ ตรงนี้เราไม่ใช้แล้วลบออกไป แล้วเราลองเล่นดู อ่า ลองเล่นดู จะเห็นว่าพอเรากดหยุด movie clip จะหยุดแล้ว เห็นไหม แต่เราจะ play ไม่ได้ ตอนต่อไปเราก็จะทำให้ปุ่มมัน play movie clip ก่อน ก็คือเรามาใส่คำสั่งในปุ่ม play เหมือนเดิม ก็เลือกปุ่ม play แล้วก็กด mouse click event เหมือนเดิมเลย มันก็จะเป็น button สาม จะดูตามชื่อปุ่มเนาะ เพราะว่าอันนี้ชื่อนี้มันจะเป็นการตั้งชื่อของเราตรงนี้เวลาเราคลิกปุ่มเนี่ย มันจะมี button สามตรงนี้ เราสามารถเปลี่ยนได้เนาะ เปลี่ยนได้ เนี่ยตรงเนี้ยชื่อ button สาม ข้างล่างนี้ ก็ตามโค้ดมัน ก็นี้ก็คือตัว button สาม ก็มันบอกว่า button สาม แล้วจะใส่เอฟเฟกต์อะไร ก็เหมือนเดิมเลยก็คือ play a movie clip เรากด movie clip ตัวนี้ก่อน คลิกที่ movie clip ตัวนี้แล้วกด play a movie clip มันจะได้มา เราก็ copy ตรงส่วนนี้ ไปแทนตรงนี้ทั้งหมดเลย เนาะ ถ้าเราลบลบอันส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปก็ได้ มันจะได้ไม่เยอะ ลองกด test ดู จะสังเกตว่าพอเรากดหยุดกดเล่น movie clip ก็จะเล่นแล้ว แต่ทำยังไงให้มันมีปุ่มเดียวแล้วเปลี่ยนแบบตรงตัวอย่างที่อาจารย์ให้ดูเนาะก็คือมีปุ่มเดียว ก็คือพอเรากดปุ่ม stop แล้วปุ่ม stop ต้องหายไป เพื่อที่จะเห็นแต่ปุ่ม play เนาะ ก็วิธีการทำก็ไม่ยากเลย เรามาเลือกที่มาดูที่ action frame ตรงนี้เห็นไหมว่ามันจะมี movie clip ตรงนี้อยู่ อ่ะ เดี๋ยวเราจะนำโค้ดมาใส่ง่ายๆ เราเลือกโค้ดมาก่อนตัวหนึ่งก็คือ เราจะให้ปุ่มตอนแรกจะให้ปุ่มตัว stop เนี่ยมันหายไปก่อนเราคลิกที่ปุ่ม stop แล้วก็ เอ่อ show object คลิกแค่ show object อย่างเดียวก็พอ อ่ะ มันจะได้โค้ดตัวนี้มา เรา copy โค้ดตัวนี้ไปใส่ในปุ่มแรกเลย ก็คือ button หนึ่งที่มันกดแล้ว movie clip stop นี่แหละ เราเอามา enter มาแล้วมาวาง นี่ก็คือ button หนึ่ง visible เนี่ยคือ true เนี่ย มันแปลว่ามองเห็นให้เราเปลี่ยนเป็น false false อ่า เพื่อที่ปุ่มหนึ่งจะหายไป เราวางเพิ่ม อ่า true ปุ่มตัวนี้ก็ต้องโผล่ออกมา เห็นไหม ให้มันอยู่ในคำสั่งของปุ่มหนึ่งนะ นี่คือปุ่มหนึ่งก็คือปุ่มตัวตัวนี้ มันมีคลิปก็คือพอกดไปนอกจาก movie clip จะ stop แล้ว ยังทำให้ปุ่มหนึ่งเนี่ยหายไปโดยโค้ดนี้ ปุ่มหนึ่งคือปุ่มนี้แหละ หายไป และปุ่มที่โผล่ขึ้นมา เราจะเราจะต้องเปลี่ยนเนาะมันจะไม่ใช่ button หนึ่ง เราจะมาดูปุ่มนี้ เห็นไหมมันคือ button สามเราก็มาเปลี่ยนตรงนี้เป็น button สามจะโผล่มาอ่ะเดี๋ยวลอง test ดูก่อนอืมเห็นไหมพอกดปุ๊บ มันถามว่ามันโผล่ขึ้นมาไหม มันก็คงโผล่ขึ้นมา เพราะว่าตัวปุ่มเนี่ยมันโผล่อยู่แล้วเนาะ ไม่เป็นไร มันโผล่อยู่แล้วไม่เป็นไร เพราะว่าเราไม่ได้สนใจตรงนี้ เราสนใจตอนหลังที่เรากด ก็ต่อไปเราจะมาทำปุ่มที่สามต่อ แล้วก็ copy โค้ดตรงนี้เลยสองอันเนี่ย มาใส่ซ้ำไปเลยจะได้ไม่งง แต่เรามาใส่ที่ตัว button สามตรงนี้เหมือนกันเลยลงมาเคาะข้างล่าง button สามก็คือตัวนี้ อย่างแรกพอมันกดตัวมันต้องหายไป button สามต้อง false หายไป ถูกไหม แล้วก็ button ที่จะโผล่มาคือ button หนึ่ง true อ่ะ เดี๋ยวลองดู ตอนนี้มันโผล่มาสองปุ่ม ไม่เป็นไร เห็นไหมพอเรากดมันก็จะหายไปหายโผล่หายโผล่แล้ว ถ้าเราอยากให้ปุ่มนี้มันหายไปตั้งแต่แรกเลย เราก็คลิกใส่โค้ดตรงนี้เลย อย่างที่บอก นี่ button สามต้องหายไป ไม่ใช่ อืม button หนึ่ง fail อ๋อ เป็น button สาม อ่ะ ไม่ใช่ button หนึ่งเนาะ ก็คราวนี้ก็จะเห็นแค่ปุ่มเดียวแล้วเห็นไหม อ่า จะสังเกตว่าโค้ดที่มันหายไปจะต่างกันเนาะ อันนี้จะเป็นโค้ดโดดๆเลยที่มันทำให้ปุ่มหายไป แต่ว่าอันนี้มันจะอยู่ใน ตัวย่อยโค้ดย่อยของ ปุ่มเนาะคำสั่งของปุ่มว่าเวลากดแล้วเกิดอะไรขึ้น ก็คือจะบอกว่าปุ่ม button สามเนี่ยพอคลิกเข้าไปแล้วจะเกิดสามอย่างก็คือ movie clip เล่น แล้วก็ปุ่มที่เป็น button สามก็คือตัวมันเองเนี่ย จะหายไป แล้วก็ปุ่มหนึ่งจะโผล่มา ก็แค่นี้เอง แล้วก็ เราก็นำสองปุ่มเนี่ยมาซ้อนกันก็ได้ ถ้าเราอยากให้มันอยู่ตำแหน่งเดียวกันก็ค่อยลากมาซ้อนกันทีหลังอย่างนี้ เนาะ สองปุ่มก็จะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันแล้ว ก็ลอง test ดู เห็นไหม แค่นี้เองก็จะได้ปุ่มที่กดเล่นกดหยุดได้ ไม่ยากแค่นี้